สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับร้อยแปดปัญหา AutoCAD นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาเรื่องของ Scale นะครับ แต่ไม่ใช่ Scale ที่ใช้สำหรับพอร์ตงานทั่วไปนะครับ เป็น Scale ที่ติดมากับ template เก็บค่าเริ่มต้นนั่นเอง หมายถึงอะไรนะ หลายคนน้องๆ หลายคนมีปัญหานะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูสมมติว่าผมเปิดไฟล์งานตัวนี้ขึ้นมา แล้วกดเข้าไปดูตรง Scale เนี่ยนะครับ มันจะมีสเกลประมาณนี้อยู่ บางไฟล์มีแต่สเกลแบบนี้เลย หรือเต็มไปหมดเลยนะครับ ปัญหาคืออะไร อธิบายแบบนี้ก่อนนะ ย้อนกลับไปดูตอนเริ่มต้นก็จะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการตั้ง template ใช้งานตั้งแต่ตอนแรกครับ อ่ะทำความเข้าใจก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการแก้ปัญหานะสำหรับใครที่ต้องการเริ่มต้นการใช้งาน ปกติเราจะเปิดไปที่หน้าต่าง Start ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มี template เก็บค่าเริ่มต้นนะครับ เหมือนหลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยนะปกติอธิบายแบบนี้ก่อน template เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้ครับ เลือกได้จากตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่ดีๆ เราเลือกเป็น ACAD D W T ฮะ กดครับ Drawing เจ็ดเนี่ยนะครับ เป็น ACAD D W T เป็นไปได้ว่ามันเป็นการผสมระหว่างเมตริกกับ Imperial นั่นเอง เรากดดูได้เลยครับเนี่ยฮะ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเมตริกครับ ส่วนด้านล่างอาจจะเป็น Imperial เลยแบบนี้นะฮะ ดังนั้นพอเขียนไปมันก็จะมีทั้งสองอย่างเข้ามา แต่ถ้าบางคนไปเอาไฟล์ของเขามาโดยไม่ได้ดูเลย มันเป็น Imperial อย่างเดียวเนี่ยเป็นแบบนี้ครับนะ อันนั้นก็ต้องตั้งใหม่ ต้องตั้งสเกลขึ้นมาใหม่นะอ่ะถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งล่ะ ไปที่ Start นะครับ ถ้าสมมติผมเลือกตัวนี้ผมจะแนะนำให้ใช้เลยก็คือ ACAD I S O จุด D W T ฮะ กดไป Drawing แปด นะ ตัวนี้นะครับ แล้วกดดูครับ มันจะเป็นเมตริกครับ เนี่ยฮะ เพียวๆเลย ซึ่งส่วนใหญ่ประเทศไทยเราใช้แบบนี้ครับ นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อเท่าไหร่ก็ว่ากันไปที่ตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะ ใครติดปัญหาอะไร ทีนี้วิธีการแก้ไข วิธีการแก้ไข สมมุติว่าผมมาที่ไฟล์ไฟล์นี้ครับ นะ ไฟล์ของผมนะ แบบนี้นะครับ กดไปเนี่ยฮะ มันก็วุ่นวายแบบนี้ไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าวิธีการแก้ไขพื้นฐานเนาะ ไปที่ Custom ครับ นะ Custom อันนี้มีสอนในบทที่ห้านะนะนะครับ จากนั้นก็กดที่ Reset ครับ เขาจะถามว่าเราจะ Reset อะไร เอาอะไรไว้ เอาเป็นแบบไหน ผมเอาเฉพาะเมตริกอะเนี่ยกดเมตริก เราก็จะเห็นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ มันจะรันแบบนี้ ถ้าสมมติว่ากดไปแล้วต้องการ Imperial ล่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะวิธีการแก้ไขนะ ถัดมาครับเอาทั้งสองอย่างเลย Metric and Imperial นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ ลองดูด้วยกันนะ น้องๆ ลองดูด้วยกัน แล้วก็ถ้าต้องการสร้างนะครับ อันนี้แถมนิดนึง ถ้าต้องการสร้างยกตัวอย่าง เช่นอย่างเราต้องการสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็กดไปที่หนึ่งต่อห้าสิบ ตรงนี้แล้วกด add ครับ แล้วป้อนค่าเลยครับหนึ่งนะครับ ต่อ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า กดโอเคไป มันจะอยู่ตรงนี้กดโอเคไปหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็จะมา standby ไว้ให้นะ อยู่ตรงนี้ฮะ นี่นะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะ อันนี้คือ ลองดูแล้วกันนะครับ น้องๆต้องการประมาณไหนนะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทาง อ่า กด reset ไปแล้วเลือก metric เลยนะครับ มันก็จะเหลืออยู่เท่านี้แหละนะแล้วกดโอเคไป มาดูนะครับ อันนี้ก็จะเหลือให้ใช้งานอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือตรงนี้ก็จัดเก็บเอา ที่ไม่เอาออกคืออะไร ที่ไม่เอาออกเป็นไปได้ว่าตัวนั้นมีการใช้งานสเกลไปแล้ว มันก็เลยไม่จัดให้ ดังนั้นสเกลตัวไหนที่มีการใช้งานมันยังคงค่าไว้อยู่นะครับ มันยังคงค่าไว้อยู่นะน้องๆ อ่ะโอเค ก็ร้อยแปดปัญหาสำหรับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD วันนี้ก็อยู่ในส่วนของการใช้งาน Scale หรือ Template เก็บค่าเริ่มต้นนั่นเองเนาะ ลองดูดีๆแล้วกันนะครับ ใครที่งงหรือติดปัญหาอะไร อยากให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในปัญหาถัดไป สวัสดีครับ